ลักษณะผมร่วงนะคะ คือธาตุไฟกำเริบ ไฟปะทุ ความร้อนขึ้นสูงดันขึ้นหัว ลมดันขึ้นหัว เผาน้ำนะคะธาตุไฟมันต่ำลงธาตุน้ำคืออะไร รากผมที่มันมีน้ำอยู่ ถูกเผาเพราะเกิดไฟในตัว อาจจะกินเผ็ดร้อน หรืออาจจะกินของหวานเยอะ ดันขึ้นบนหัว ลมดันขึ้น แล้วรากผม ฝ่อลง พอรากผมฝ่อลงปุ๊บ ผมก็จะร่วง หรือบางคนผมแตกปลายนะคะ อันนี้คือลักษณะของธาตุมันไม่สมดุลธาตุไฟมันเกินธาตุลมมันเกินธาตุน้ำมันต่ำเนาะอันนี้เข้าใจนะคะ แล้วทำยังไงให้ผมไม่ร่วง ก็คือลดธาตุไฟลง ความร้อนมันตีขึ้นนะคะ พี่ก็ต้องลดธาตุไฟลงก็คือลดการกินอาหารของทอดของมันของเผ็ดร้อนต่างๆ ให้ลมกับความร้อนมันสงบลงนะคะ แล้วไปเพิ่มธาตุน้ำก็คือเพิ่มอุณหภูมิให้ตัวมันเย็นขึ้นธาตุน้ำมาจากไหน ใบเตยใบบัวบกย่านางรางจืด คือธาตุเย็นเพิ่มความเย็นร่างกายเนาะแค่นี้ค่ะ ผมร่วงก็จะหาย แล้วถามว่าทานภู่หลานได้ไหมทานได้ เพราะว่าภู่หลานเนี่ยมันจะเป็นตัวปรับสมดุลแล้วก็ถ่ายพิษในเลือด ถ้าชงเป็นเข้มจะเป็นธาตุร้อน ถ้าชงเป็นอ่อนจะเป็นธาตุเย็นเนาะวิธีการปรับสมดุลคือ ถ้ากินของภู่หลานก็คือปรับ ให้แบบอ่อนๆ ไม่ต้องกินเข้มเท่าไหร่นะคะ ก็กินได้เลย แล้วก็เรื่องของผมร่วงดูแชมพูด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ย ยุ้ยไม่รู้นะ อาจจะเกิดจากการใช้สารเคมี หรือว่าแพ้แชมพู แพ้พวกยาเคมีต่างๆ ที่เราสระด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพราะแบบนั้น เพราะว่าบางทีอะแชมพูบางตัวนะคะ มีสารบำรุงเยอะเกินไป มันจะทำให้อุดตันรูขุมขน แล้วทำให้ผมมันร่วงอะค่ะ บางคนนี่ผมมันไปเลยนะคะอาจจะใช้ครีมนวดที่มันมีความมันอยู่อุดรูขุมขน ผมก็เลยร่วงนะก็อาจจะต้องเปลี่ยนแชมพูเป็นแชมพูเด็กก็ได้นะคะ หรือว่าภู่หลานตัวนี้เนาะ ภู่หลานตัวนี้ได้ เช่นกันเป็นแชมพูสูตรอ่อนโยนนะคะเผื่อใครแบบสนใจราคา 780 ใช้ได้ 3-6 เดือนนะคะครีมนวดตัวนี้ก็3-6 เดือน ถ้าชุดอย่างนี้ก็ 1,550 ถามแอดมินได้นะคะ แต่ว่ายุ้ยไม่ค่อยได้เน้นขายเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำออกมาเสริมเฉยๆเนาะเผื่อคนที่มีปัญหาเรื่องของรังแคสะเก็ดเงินนะคะ เชื้อราบนหนังศีรษะผมร่วนผมมันผมบางศีรษะล้านเนี่ยคือมันเป็นสูตรคล้ายๆออร์แกนิกอะพยายามแบบไม่ใส่สารเคมีอะไรเยอะ ไม่ใส่พวกน้ำหอมหรือสีหรือสารระคายเคืองผิวเนาะลองไปใช้ดูนะคะก็แนะนำ